ใครที่ยังไม่ได้เรียกสัมภาษณ์งานสักทีลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับเรซูเม่ดูนะคะ เทคนิคนี้ชื่อว่า High Level Meaning ค่ะ ถ้ากลัวลืมอย่าลืมกดเซฟเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้พี่เอกจะมายกตัวอย่างเป็นงานเซลล์ละกัน
โดยทั่วไปเนี่ยพอในเรซูเม่เนี่ยหลายคนก็มักจะเขียนแค่แบบนี้เห็นไหมคะ เสนอขายสินค้าและบริการให้กับลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ เจรจาต่อรองและปิดการขาย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนคำบรรยายที่มันทั่วไป มันไม่ได้เฉพาะเจาะจง ทีนี้เดี๋ยวพี่เอจะลองเปลี่ยนให้ดูว่า พอเราเปลี่ยนมาเป็นใช้เทคนิค High Level Meaning เนี่ยมันจะดูโดดเด่นขึ้นยังไง พอเราใช้เทคนิค High Level Meaning จากที่เขียนแค่ว่าเสนอขายสินค้าและบริการให้กับลูกค้าทั้งใหม่และเก่า เปลี่ยนเป็นสร้างยอดขายเพิ่มขึ้น 30%ในระยะเวลา 1 ปี โดยการนำเสนอขายสินค้าแล้วก็บริการให้กับทางกลุ่มลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่า
เห็นไหมคะว่ามันโปรขึ้นแบบทันทีอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกสักตัวอย่าง
จากอันเดิมเขียนว่าค้นหาแล้วก็สร้างฐานลูกค้าใหม่ๆ ผ่านช่องทางการขายนู่นนี่นั่นใช่ไหม เปลี่ยนมาเป็นสร้างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ลูกค้ารายใหญ่ทำให้เกิดการซื้อซ้ำแล้วก็การแนะนำลูกค้าใหม่ ส่งผลให้เกิดรายได้ต่อเนื่อง จากลูกค้าประจำเนี่ยคิดเป็น 40%ของรายได้รวม
หลักๆเลยเทคนิค High Level Meaning เนี่ยคือให้เรานะคะพยายามเขียนให้มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ให้เขียนเน้นถึงตัวผลงาน ไม่ใช่เขียนแค่บรรยายทั่วไป แล้วลองคิดดูถ้าเราเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปใช้ได้กับแบบทุก bullet ที่เราอธิบายในประสบการณ์นะ ยังไงเขาก็รับทำแค่นี้เรซูเม่ก็จะโดดเด่นขึ้นทันที แต่ถ้าใครขี้เกียจทำหรือว่ายังทำไม่เป็นก็จ้างพี่เอกก็ได้นะคะ พี่เอกยินดีค่ะ